สวัสดีครับ Carcamkorea.com นะครับวันนี้จะมารีวิวตัวกล้อง Lukas ตัวรุ่น LK9300 นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นสุดคุ้มนะครับ เป็นรุ่นถูกที่สุดของรุ่น 2 กล้องหน้าหลังที่มีหน้าจอทัชสกรีนนะครับ เป็นรุ่นอัปเกรดล่าสุด 2015 นะครับผม ซึ่งมาพร้อมกับฟังก์ชันครบครันนะครับ มาเปิดกล่องดูครับว่ามีอะไรให้บ้างนะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น Type B เช่นเคยนะครับ เป็นรุ่นมากับ GPS นะครับ ราคาคุ้มคุ้มสุดยอดแล้วครับ ตัวนี้มาเปิดกล่องดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับ เปิดกล่องมานะครับ ก็จะเจอส่วนของแมนนวลนะครับ คู่มือการใช้งานต่างๆนะครับ อธิบายว่าการติดตั้งแบบไหนนะครับ ว่ามีอุปกรณ์อะไรให้บ้างนะครับผม มาถึงก็จะเจอกับส่วนของตัวกล้องนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีหลังนะครับ แล้วก็จะมีส่วนของกล้องหลังนะครับ ส่วนของ Memory คืออย่างที่บอกคือให้ 16 มาแต่ก็จะมี8กับ8นะครับ เพราะมันแยกเป็น2สล็อตเปิดมาที่ก็จะเจอกับส่วนของสายนะฮะที่ต่อระหว่างกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ ซึ่งจะมีความยาวประมาณ 5 เมตรนะครับ แล้วก็จะมีส่วนสายที่ต่อเข้ากับฟิวส์รถนะครับ ตัวกล้องจะต่อเข้ากับฟิวส์รถซึ่งจะบันทึกขณะจอดตลอดเวลานะครับ แล้วก็กล้องจะตัดเองเมื่อแบตเตอรี่ต่ำนะครับ เดี๋ยวดูกันก่อนครับ ก็จะเป็นต่อเข้ากับฟิวส์นะครับ ซึ่งต้องให้ช่างจำข้อสายจะมีบริการติดตั้งด้วยนะครับ เป็นต่อเข้ากับ ground นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ตรง แล้วก็ ACC นะครับ 3 เส้น อันนี้ต่อเข้ากับตัวกล้องนะครับ ต่อมานะครับก็จะมีส่วนของฐานยึดกล้องหน้านะครับ จะมีมาให้อยู่ 2 แบบนะครับ ก็จะเป็นแบบ ล็อกแน่นนะครับ หมุนบิดได้องศานิดหน่อยกับแบบสไลด์นะครับ ซึ่งสามารถถอดได้ง่ายวันนี้จะมีสติกเกอร์ให้ สติกเกอร์จะเป็นแบบ 3M นะครับ ซึ่งยึดติดแน่นเลยครับ ถอดออกไม่ได้นะฮะ ออกยากมาก ซึ่งจะมีความคงทนดีกว่าพวกเป็นที่จุบสุญญากาศนะครับ อันนี้จะเป็นสติกเกอร์สำหรับติดกับกล้องหลังนะครับ กล้องหลังจะเป็นยึดแบบติดแบบนี้นะครับ ก็ยึดติดกับส่วนของกระจกหลังได้เลยนะครับ โอเค ท้ายนะครับ ก็จะเป็นส่วนของ card reader นะครับ ตัวนี้เป็น card reader สำหรับโอนข้อมูลสำหรับใส่เมมเล็ก แล้วก็ไปดูในคอมพิวเตอร์นะครับ โอเค เมมก็อย่างที่บอกเป็นของ Lukas นะฮะ มาดูที่ตัวกล้องกันดีกว่าครับ ตัวนี้เป็นรุ่น 9300 Duo นะครับ ซึ่งจะมีกล้องหน้าและกล้องหลัง 2 กล้องนะฮะ รุ่นนี้จะเป็น กล้องหลังจะเป็นความชัดระดับ HD 720p นะฮะ ซึ่งจะมีไฟบอกสถานะการทำงาน แล้วก็จะมีส่วนของ พอร์ตสำหรับ connect เข้ากับส่วนของกล้องหน้า สามารถ adjust ได้นะฮะ ขึ้นลงได้ สามารถหมุนกลับมาถ่ายในห้องโดยสารได้นะฮะ อันนี้หมุนไปที่ข้างหลัง นะครับ และนี้จะเป็นส่วนของโค้ด ส่วนของกล้องหลังนะฮะ พรีเมียมมากครับ มาดูส่วนของกล้องหน้ากันครับ กล้องหน้าจะเป็น Full HD Sony นะครับ IMX 322 นะครับ จะเป็น Full HD กล้องหน้า HD กล้องหลัง Highest Memory Capacity นะฮะ ดู Slot Memory ดู Save ดู LED นะครับ หน้าเลนส์จะเป็น 37 มิลลิเมตรนะครับ ซึ่งสามารถถอดอัปเกรดเป็น UV เลนส์ได้นะฮะนี่ฮะ ด้านข้างจะเป็นส่วนของปุ่ม Emergency Record สามารถบันทึกเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินได้นะครับ กล้องจะเก็บไฟล์แยกอัตโนมัติ ส่วนของจอจะเป็นจอ 3.5 นิ้วเป็นจอทัชสกรีนนะครับ สามารถทัชได้ ตรงนี้จะเป็นสีเงินนะครับ มี GPS อยู่ด้านบนนะครับ ซึ่งบันทึกส่วนของความเร็วและเส้นทางเมื่อถ้าเกิดกล้องสามารถจับ GPS ได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของสล็อตสำหรับต่อเข้ากับส่วนของกล้องหลังนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของสล็อต GPS ที่ connect เข้ากับ GPS ด้านบนนะครับ อันนี้เป็น DC in ก็คือจ่ายไฟเข้าตรงรูนี้นะครับ กล้องสามารถต่อ OBD ได้นะครับ ต้องเป็นรถที่ support OBD นะครับ ปุ่มเปิดปิดจะมีอยู่ 3 ปุ่มนะครับ ก็คือเป็น off เป็น ACC แล้วก็เป็น on นะครับ off คือปิดกล้อง ACC อยู่ตรงกลางคือบันทึกขณะ จะบันทึกขณะ เราสตาร์ทเครื่องอย่างเดียวแต่ดับเครื่องไม่ทำงานนะครับ on ก็คือเป็นการบันทึกตลอดเวลาทั้งจอดทิ้งไว้แล้วก็ ขับขี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของ slot memory นะครับ เป็นส่วนของ SD card นะครับ ซึ่งจะบันทึกเมื่อ บันทึกการขับขี่ทั่วไปนะครับ แต่เมื่อ memory เริ่มเต็มมันจะเริ่มวนทับ แล้วก็จะมีส่วนของสล็อต เล็กจะเป็น SD card micro SD card นะฮะรองรับได้ถึง 128 เอ้ย 256 นะฮะ มากับเมมเล็กเนี่ยครับ เมมเล็กจะบันทึกส่วนของการ กระเทือนแยกเก็บนะครับ เมื่อเกิดการชนจะแยกเก็บไฟล์ซึ่งจะไม่วนทับนะครับ